ครับวันนี้ผมจะมาให้ test ให้ดูนะครับกับ Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ปัญหายอดฮิตเกี่ยวกับไฟหน้าไม่สว่างเนื่องจากตัวลูกแก้วเดิมเสื่อมสภาพแบบนี้นะครับ นี่นะครับหลอดซีนอนด้านแกนกลางไหม้แล้วนะครับ แล้วก็จานฉาย reflect นะครับผมเสื่อมสภาพแล้ว นี้จะทำการอัปเกรดใหม่โดยติดตั้งแล้วนะครับ เป็นชุดระบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะครับจากศูนย์บริการเรา ตัวนี้จะเป็นขนาดเลนส์สามนิ้ว เป็น clear lens แท้ชนิด Tera Lens นะครับ และอุปกรณ์สำคัญคือตัวชุด ballast ทางเราจะใช้เป็น ballast CAN bus นะครับ super CAN bus ห้าสิบห้า วัตต์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ชุดหลอดซีนอนที่อยู่ด้านในก็จะเป็น ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้จะแก้ไขปัญหาการอัปเกรดไฟหน้าได้ดีที่สุด คือไฟหน้าไม่สว่างนะครับ วิธีนี้ตอบโจทย์สุดครับ ทีนี้เรามาดูที่แสง test แสงก่อนนะครับ ระดับไฟนะครับผมเราจะปรับระดับให้อยู่ในมาตรฐานการใช้งานอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวสูงครับ ตัวนี้มีระบบ bi-xenon ในตัวมีไฟสูงนะครับ ปล่อยต่ำครับ สูงครับ อ่าต่ำครับ มีม่านกระดก cut off ยกสูงต่ำในตัวด้วยนะครับสำหรับใครที่ขับเบนซ์สองหนึ่งหนึ่งอยู่ แก้แก้ปัญหาด้วยแก้ระบบโปรเจคเตอร์แบบนี้ตอบโจทย์ที่สุดและทำแล้วสว่างใช้งานได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม ขอบคุณครับสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเพจมาได้เลยครับผม ขอบคุณครับ